แรกเนี่ยสถานพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชนก็จะกม13ท่านก็เลยสละสิทธิ์นะครับที่ทั้งหมดนะครับ อาคารของเรานะครับเมื่อพฤษภาที่ผ่านมานะครับใช้งบเศษนะครับ พื้นที่ใช้สอยก็จะหงุดหงิดนิดนึงเนื่องจากว่าพื้นที่มันเข้าไปไม่ได้แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับเวลาท่านเข้าไป บางท่านไปแล้วอาจจะ
ขอบคุณมาก
ไปนะครับเราก็ ไม่ได้ว่านะครับ ข้างถนนนั่นแหละครับข้างอาคารต่อไปนะครับ นี่คือนโยบายนะครับยุติธรรมเนี่ย เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย ข้าราชการลงพื้นที่ทั้งหมดนะครับ ลงพื้นที่และเป็นสำนักงานที่ฝากกับ4เสาหลักที่เรามีอยู่งานบังคับคดี
ไม่ได้
สถานพินิจ
แล้วยืม
จังหวัด
ตอนนี้ใช้4 คน
ก็เลยมีบอร์ด
ใหญ่สุด
4นะครับอุดรเป็นจังหวัด1ใน10บัตรงานในพื้นที่จังหวัดโดยมีเจ้าหน้าที่ซึ่ง ภายใต้ยุทธศาสตร์ที่ว่าดำเนินการอยู่แต่ตอนนี้เรากำลังดำเนินการในรูปหุ้นส่วน ที่เราดำเนินการอยู่ ของกลุ่มหนึ่งฝ่ายที่เรามีอยู่ขณะนี้นะครับ5คน ครับนอกนั้นจะเป็น ล่าสุดนี้ทราบว่าจะ